ชมที่เคารพครับ
Action
วันนี้ท้าวไซย คำเลาะทีวีมีโอกาสมาเจองานครั้งแรกในรอบพันปีมั้งของสกลนครเนี่ยก็เลยเจอผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้ชมมาใกล้ๆสิมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆคนจะมามีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลตัวศิลปินนะเขาผลิตอยู่แล้วนี่พี่สุรชัยท่านสุรชัย
สวัสดีครับ คุณเอ เออ
มาใกล้ๆหน่อย
คุณเอเออเออ
ครับสวัสดีครับ
มาใกล้ๆหน่อยอยากได้หน้าท่านนี่จะได้
คุณแอน
สวัสดีครับ
ถามพาดท่าน
สวัสดีครับ
อืม
ท่านสุรชัยเป็นยังไงงานเราวันนี้ภาคภูมิใจไหมช่วยเสนอความเห็นหน่อยในการพัฒนางานศิลปะบ้านเรา
อ๋อครับ ก็ ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจที่สุดครับเพราะว่าหอศิลป์สกลนครเรายังไม่มี นี่คือถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่สามารถ ก่อร่างขึ้นมาเป็น นำร่องนะครับในหอศิลป์พื้นที่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนก็เป็นหอปราสาทผึ้งนะครับ ซึ่ง ต้องพัฒนาต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างแต่ว่าตอนนี้ช่วงช่วงเวลาตอนนี้ก็ให้หอศิลป์เข้ามาใช้ก่อนนะครับอย่างน้อยๆก็สถานที่ตรงนี้จะมีนักเรียนนักศึกษามาจากหลายต่อหลายที่นะครับมาศึกษาดูงานแล้วก็ได้มาดู ศิลป์ของเราของพี่น้องชาวสกลนครเรานะครับก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตตรงนี้ จะเป็นแหล่งที่ รองรับเป็นแหล่งที่เติบโตเป็นแหล่งที่รวมของศิลปินชาวจังหวัดสกลนครได้อย่างถาวรต่อไปครับ
โอ้
ครับ
จะเป็นกำลังใจพี่ธนรัตน์
ครับผม
อยู่ในวงการศึกษามาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางนี้ศิลปะกับการศึกษามันจะไปด้วยกันได้อย่างไร
โอ้ยมันมัน อ่าแยกกันไม่ได้เลยนะฮะในเรื่องของการศึกษาก็เป็นการเรียนรู้การพัฒนาการก่อให้เกิดความคิดความอ่านนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องศิลปะก็เหมือนกันผมคิดว่าอ่าอ่าความละเอียดความสวยงามนะครับอะไรต่างๆนี่ก็ก่อเกิดมาจาก การศึกษาเหมือนกันเพราะฉะนั้นในโอกาสที่เรามามาร่วมงานเปิดหอศิลป์ของสกลนครวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ให้ กับเยาวชนของเราเนาะ ได้มีโอกาส เรียนรู้ได้มีโอกาส ขยับขยายในความคิดความอ่านและโดยเฉพาะสกลนครของเราเนี่ยมีทรัพยากรที่จะ
ใช่มากมายครับ
สร้างสรรค์สร้างสรรค์นี่เยอะ เพราะงั้นผมต้องขอบคุณท่านทางอบจนะท่านรองสุรชัยที่ให้การสนับสนุนคราวนี้แล้วก็รวมทั้งบรรดาศิลปินทั้งหลาย
กลุ่มกลุ่มศิลปินครับ
จากโซนคนสามสิบ
ครับ ครับ
สามสิบกว่าคนนะ
ครับใช่
ที่ที่มามาร่วมกันในวันนี้
ครับ
ก็น่าจะเป็นจังหวะโอกาสย่างก้าวที่ดีที่สุด
ครับ
จังหวะหนึ่งของของ คนสกลนครเรา นะฮะก็ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็เจริญพัฒนาสถาพร
อ่ะได้มา
ต่อไปนะครับ
ครับครับ มานั่งกันนั่งกันนี่ก่อน
ขออนุญาตถาม ปะปาที
มุมมุมนี้ มุมนี้มันเย็น
ลุงทีอัน
ครับ
เป็นศิลปินซึ่งประวัติบ่ต้องถามครับผมรู้ดี
บ่ได้เป็นศิลปินครับเป็นคนวาดรูปครับ
เป็นคนวาดรูป วาดมาตั้งแต่ผมไปตามไปซื้อรูปแรกที่อยู่ร้าน ร้านอย่างนะร้าน
ร้านเลิศรสเนาะ
ร้านเลิศรสครับ
อืม
ไปเห็นแล้วครับสามสี่สิบปี
ครับ
ตอกเยาวราชเนี่ยยังไม่เห็นเลย
ในฐานะของคนเป็นนักวาด
นั่ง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 
เห็น งานนี้แล้วพูดแทนตัวพูดแทนศิลปินดูเออพูดแทนนักวาดรูปสิ
คือดีใจครับที่ได้
ตรงตอกไงที่ที่เคยปรึกษาว่าตอกนี้
คนศิลปินเมืองสกลที่ได้มีหอศิลป์ครับขอบก็
เราวาดรูปอะไรดี
ในนามศิลปินนะครับ ของสกลนครก็ขอขอบคุณทาง อบจเนาะนายก ชูพงษ์เนาะที่อนุญาตมาให้ใช้
รอท่าน ท่านรองสุรชัยว่า
ครับ
อ่า
จะเอาไอ้ ลูกเขยเฮียโอกไป
ตึก
อ่า
ตึกอ่า
แต่เราต้องขึ้นขึ้นอีกชั้นก่อนเลยบอกแกว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้อีกชั้นหนึ่ง
ตึก ปราสาทผึ้งมาให้เป็นหอศิลป์ก็
แกก็มาว่าอยู่ที่เนี่ย หลาย
ขอให้
ที่เดินเข้ามาหลายหลายต่อหลายรูป
นั่นน่ะเห็นรูปรูปปลารูปนกอ่ะ
ศิลปินเมืองสกล ช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็ทำให้มันดี
แกวาดเก่งพวกนี้
ในข้างในฝีมือแกทั้งนั้น
ขึ้นครับก็
พวกปลาพวกนก
ดีใจ
ครับ
อืม
ดีใจมาก ๆ ครับ มีอะไร
แกพร้อมตลอด
ให้ช่วยเหลือก็ยินดีครับผม
วันนี้ก็แจกเสื้ออยู่ประมาณห้าสิบตัว
ครับ ก็ครับผมเพื่อ
อาจารย์เนตรนะ
ให้มัน
จำได้ไหม
<laughs> ครับดูดีขึ้นครับผม
ครับผมผมไม่ต้องการอะไรมากครับผมต้องการเสื้อสองตัวครับ
สมัยเราไปเปิดเกตไอเดียตอนนั้น
อ๋อใช่อยู่ที่ถุงรอมาเก็บไว้แล้วครับ
เขาก็วาดรูป อยู่ในเกตไอเดีย
ครับผม